ครับเพลงนี้อีกเป็นเพลงที่ ขอให้สิงเท่าแกะคอร์ดให้หน่อย ก็ ช่วงนี้ก็ผับกับพวกร้านเหล้าชิวๆที่เล่นตามสไตล์โฟล์กก็เปิด ให้เล่นดนตรีกันได้ก็ ขอเพลงนี้ค่อนข้างมาเยอะเหมือนกัน ก็ให้ผมช่วยแนะนำทางคอร์ดให้หน่อยว่าคอร์ดค่อนข้างยากนิดนึง บางลูกก็เป็นสไตล์กึ่ง neo soul ผมจะบอกแต่เพราะทางคอร์ดให้แล้วกันนะครับ ในส่วนลูกพวกลายตรงลายตอดพวกรายละเอียดนั้นเราไปฟังดูเพราะว่าส่วนมากคอร์ด หลายๆคนก็ฟังไม่ค่อยออกว่าเพลงนี้ส่วนประกอบมันมีคอร์ดอะไรบ้างคอร์ดพื้นมันนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์2แฟลตก็คือ B flat major ครับมันเป็น B flat major 7 ก็จะจับฟอร์มนี้ก็ได้นะนิ้วชี้ทาบ1 2 3ช่องที่1ถึงสาย5ช่องที่1นะแต่สาย5ลงมาแล้วก็นิ้วกลางสาย3ช่องที่2ก็นิ้วนางสาย4ช่องที่3แล้วก็นิ้วก้อยสาย2ช่องที่3หรือว่าเริ่มต้นจะจับเป็นฟอร์มนี้ก็ได้เพราะว่าคอร์ดต่อมาจะเป็นคอร์ด A7 flat 5คอร์ดแรก B flat major เราจับนี้ก็ได้ครับ B flat major 7 นิ้วชี้สาย6ช่องที่6นะครับ แล้วก็นิ้วกลางสาย2ช่องที่6แล้วก็นิ้วนางมาสาย4ช่องที่7นิ้วก้อยสาย3ช่องที่7เอาแค่สาย6 4 3 2ตัวนี้ก็จะได้นะ B flat major 7คอร์ดนี้เป็นคอร์ด2จังหวะ ต่อไปอีกหนึ่งจังหวะก็จะกลายเป็น A minor 7 flat 5ก็จับอย่างนี้ตัวนี้ส่วนของ A minor 7ก็จะเป็นนี้ เราจะจับส่วนของตรงนี้ครับนิ้วกลางสาย6ช่องที่5นิ้วนางสาย4ช่องที่5นิ้วก้อยสาย3ช่องที่5แล้วก็ นิ้วชี้มา ตัวแฟลตไฟสาย2ช่องที่4มือขวาก็จะเป็น6 4 3 2 1จังหวะข้อต่อไปอีกหนึ่งจังหวะจะเป็น D7 sharp 9ตัวนี้เป็น D7 ตัว sharp 9 ก็จะกลายเป็นตัว F สาย2ช่องที่6ตัวนี้ก็ ประกอบด้วยนิ้วกลางสาย5ช่องที่5นิ้วชี้สาย4ช่องที่4 นิ้วนางสาย 3 ช่องที่ 5 ก็นิ้วก้อยมาสาย 2 ช่องที่ 6 มารวมกันเป็น D7 sharp 9 คอร์ดต่อไปก็จะเป็น G minor 7 ใช้นิ้วเดียวเราจะใช้ 6 สาย 6 6 4 3 2นะครับ 2 จังหวะ ช่วงแรกมันจะเป็นตรงนี้ B flat major 7 2 จังหวะ ต่อไปอย่างจังหวะ minor 5 G minor 7 2 จังหวะ ต่อไปก็เป็น F 7 F minor 7 จังหวะ แล้วก็คอร์ดต่อมา B flat B flat 7 B flat 7 ก็ นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยสาย 2 ช่องที่ 3 นิ้วชี้ก็ทาบ ครับ ต่อไปคอร์ด E flat major 7ใช้ฟอร์มนี้ก็ได้หรือจะไปเป็นฟอร์มนี้ก็ได้ เป็นคอร์ดนี้ก็นิ้วชี้สาย 4 ช่องที่ 1 นิ้วก้อย ทาบ 1 2 3 ช่องที่ 3 หรือจะจับเป็นฟอร์มนี้ นะครับแต่ผมจะเอาเลือกเป็นฟอร์มนี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็น D minor 7 D minor 7 ก็นิ้วชี้ทาบ 1 2 3 4 5 ช่องที่ 5 ครับแล้วก็นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 6 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 7แล้วต่อมาขยับมาก็เป็น E flat major 7 ผมจับฟอร์มนี้ ช่องที่ 6 ก็นิ้วชี้ทาบ 1 2 3 4 5 ช่องที่ 6 นะครับ ช่องที่ 6 ทาบก็ นิ้วกลางสาย 3 ช่องที่ 7 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 8 นิ้วก้อยสาย 2 ช่องที่ 8 ต่อมาก็จะกลายเป็น F sus 4 จับฟอร์มนี้ F นี้ F ตัวนี้ นิ้วชี้ทาบ 1 2 3 ช่องที่ 5 นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 6 แล้วก็เอานิ้วนางมาทาบมากดลงสาย 1 ช่องที่ 6 ก็จะกลายเป็น F sus 4 พอปล่อยนิ้วนางออกก็จะกลายเป็น F ตรง แล้วก็มาลง B flat major 7 จากฟอร์มนี้นี่คือช่วง intro นะครับ ช่วง intro ของเพลงนี้ มาดูท่อนหลังท่อน A ท่อน B ท่อน A ท่อน B ก็จะเล่นเหมือนกันกับเหมือนคล้ายๆท่อน intro ครับ พอหลังจากท่อน B เสร็จก็จะเป็นก่อนเข้าท่อนฮุก ที่ผมเล่นไปนี่ก็จะเป็นE flat major 9 7 9 นิ้วกลางก็จะมาจับสาย 5 ช่องที่ 6 นิ้วชี้สาย 4 ช่องที่ 5 แล้วนิ้วนางลงมาสาย 2 ช่องที่ 6 นิ้วก้อยสาย 3 ช่องที่ 7 E major 7 9จากนั้นก็มา A minor 7 นิ้วกลางสาย 5 ช่องที่ 5 นิ้วชี้สาย 4 ช่องที่ 3 นิ้วนางสาย 3 ช่องที่ 5 นิ้วก้อยสาย 2 ช่องที่ 6 ครับ แล้วก็มา D minor 7 อีกครั้งหนึ่งเป็นฟอร์มนี้ นิ้วชี้ทาบ 1 2 3 4 5 ช่องที่ 5 นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 6 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 7 แล้วก็มา G minor G minor จับมันคอร์ด D minor 7 จะเป็นฟอร์มนี้ช่องที่ 10 นะครับทาบช่องที่ 10แล้วถอยมาเป็น C minor 7 ช่องที่ 3แล้ว D minor 7 ฟอร์มนะครับ ต่อไปก็จะเป็น E flat major 7 hammer on มาหน่อยนึงเป็นฟอร์มนี้เป็น hammer on สาย 2 ช่องที่ 6 มา 8 แล้วก็มา F sus 4 F sus 4 ก็บอกไปแล้วครับ นิ้วชี้สาย 3 ช่องที่ 5 นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 6 นิ้วนางสาย 1 ช่องที่ 6 แล้วก็ปล่อยไปนิ้วชี้3แล้วก็มาลง B flat major 7 ครับ ทีนี้เรามาดูคอร์ดท่อนโซโล่นะครับ คอร์ดท่อนโซโล่ก็เริ่มต้นด้วย D minor 7 นิ้วชี้ทาบทุกสายช่องที่ 5 ครับ ตั้งแต่สาย 5 ลงมา นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 6 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 7เราควบ จากนั้นก็มาเล่นคู่ 8 นิ้วชี้สาย 3 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยสาย 1 ช่องที่ 6 สไลด์มาช่องที่ 5 แล้วก็เป็นสาย 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อยสาย 1 ช่องที่ 6 เล่นเป็นคอร์ด G minor 7 นั่นแหละ นี่ ขนาดนี้ เพราะมันมีลูกตอดผมก็เลยใส่เข้ามาด้วย คู่ 8 จากนั้นก็จะเป็นลูก คอร์ด F ก็นิ้วชี้สาย1ช่องที่5 hammer on มา6แล้วก็ pull off มา5สาย2ช่องที่6สาย3ช่องที่5แล้วก็มาลงคอร์ด E flat major 7ครับนิ้วชี้ ทาบ ช่องที่6ตั้งแต่สาย5ลงมาแล้วก็นิ้วกลางสาย3ช่องที่7นิ้วนางสาย4ช่องที่8นิ้วก้อยสาย2ช่องที่8ตอนเราไล่ picking ตั้งแต่สาย6ลงไปเนี่ย พอถึงสาย2นั้นนิ้วก้อยยกออกแล้วก็ค่อย hammer on มา8แล้วมาดีดสาย3แล้วก็มาลง E flat minor E flat minor ก็เป็นฟอร์มเดิม อย่างนิ้วชี้ก็ยังทาบอยู่นิ้วกลางก็อยู่สาย2ช่องที่7นิ้วกลาง นิ้วนางขึ้นมาสาย4ช่องที่8นิ้วก้อยสาย3ช่องที่8 นิ้วกลางขยับลงมาจากสาย3ช่องที่7ลงมาสาย2ช่องที่7เนี่ย จากนั้นไปคอร์ด D minor คอร์ด D minor ที่เป็นฟอร์มเนี้ย ก็เป็นกึ่ง picking ผมก็ picking ใส่ให้มันเข้ากับจังหวะเป็นคอร์ด D minor นั่นแหละ D minor 7สาย5ช่องที่5แล้วนิ้วชี้ทาบสาย4สาย3ในช่องที่3แล้วมานิ้วนางสาย2สาย3ช่องที่5นิ้วก้อยสาย2ช่องที่6จากนั้นก็มา G7 G7 นี้เพิ่ม นิ้วนางสาย2ช่องที่4ไปตรงนี้ G7 อย่างนี้ ตรงนี้เป็น G7 ครับแต่ผมทาบอย่างนี้เว้นก็ทาบทุกสายเลยก็ได้ช่องที่3แล้วก็ นิ้วกลางสาย3ช่องที่4ก็นิ้วเพิ่มนิ้วนางสาย2ช่องที่4เหมือนกัน นี่เป็น7แล้วก็เพิ่มนิ้วนางมานะครับสาย2ช่องที่4แล้วก็นิ้วนางปล่อยออก แต่แล้วก็จะเป็น C minor 7นั่นแหละ C minor ก็ช่องที่3นะทาบตั้งแต่ช่องที่3ให้ลงมานิ้วกลางสาย2ช่องที่4นิ้วนางสาย4ช่องที่5 C minor D minor 7ช่องที่5แล้วก็มา E flat major 7แล้วมา F sus F sus ก็นิ้วชี้ทาบ คอร์ด F เพิ่มนิ้วนางสาย1ช่องที่6แล้วจะเป็นคู่8นั้นพอ F sus F sus ตัวนี้มันจะเป็นกึ่ง มาส่ง F ตรง ช่วง F ตรงมันจะเป็นคู่8มาส่งเข้า B flat major 7 เข้าท่อนฮุกนะฮะ คู่แปดเนี่ยนิ้วสาย4ช่องที่3นิ้วก้อยสาย2ช่องที่6เดินหน้ามาช่องที่5นิ้วก้อยก็จะเป็นช่องที่8ลงมาสาย1นิ้วชี้สาย3ช่องที่3นิ้วก้อยสาย1ช่องที่6ช่องที่5แล้วก็ดีด1ครั้งสไลด์มา7ครับมาลง B flat major 7พอดี ครับลองไปฝึกดูครับวันนี้ก็ขอสิ่งเท่ามาค่อนข้างเยอะก็เลย แกะพอเป็นแนวทางถ้าตกเป็นบางคอร์ด ไม่เหมือนก็อย่าว่าสิ่งเท่านะเพราะว่า น้องๆหลายคน ต้องการที่จะดูทางคอร์ดจะเอาไปใช้งานเล่น ทำงานทำการกัน ก็สิ่งเท่าก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ